การบันทึกรายการค้าวันที่ 25 มกราคม จ่ายหนี้ให้บริษัท ไอโมบาย จำกัด สำหรับ INVOICE ตามใบวางบิล เลขที่อ้างอิง 1160 ได้รับใบเสร็จรับเงิน 2160 โดยจ่ายเป็นเช็คเลขที่ 1192506 ลงวันที่ 15 เดือน 2 ปี 58 จากบัญชีกระแสรายวันของบริษัท เลขที่บัญชี 198-6-34276-1 ไปที่โปรแกรม เข้าที่ระบบเจ้าหนี้และวิเคราะห์หนี้ กดปุ่ม Workflow เลือกใบเสร็จสินค้า คลิกโอเค ตอนนี้ยังไม่มีเอกสาร คลิก F3 เพิ่ม เลขที่เรายังไม่พิมพ์เลขที่อ้างอิง 2160 วันที่เอกสารวันที่ 25 เดือน 1 ปี 58 ผู้ขายรหัสกดจุด Enter เลือก P-02 บริษัท ไอโมบาย จำกัด ชื่อในรายงานภาษีจะใช้ชื่อภาษาไทย กด Yes ต่อไปค้นใบวางบิล เปลี่ยนจาก N เป็น Y ประเภทเอกสาร PL ใบวางบิล ระบบซื้อ เล่มเลขที่ 0001 ใบวางบิล เลขที่ภายใน กดจุด Enter เลือกเลขที่ภายใน 0001/0000001 คลิกถูกในคอลัมน์ด้านหน้า เลือก คลิกโอเค โปรแกรมก็จะดึงข้อมูลมาให้ ต่อไปไปที่รายการจ่าย ในคอลัมน์ด้านหน้า กดจุด ระบบก็จะให้บันทึกรายละเอียดเอกสารการชำระเงินมัดจำเงินล่วงหน้า ประเภทเอกสาร กดจุด Enter อันนี้เราจะเลือกจ่ายเป็นเช็ค คือการถอนโดยเช็ค CW คลิกเลือก เลขที่เช็ค 1192506 วันที่ทำเช็ค 25 เดือน 1 ปี 58 วันที่รับจ่ายเช็ค 25 เดือน 1 ปี 58 วันที่เช็คเอกสารวันที่ 15 เดือน 2 ปี 58 ผู้รับจ่ายบริษัทไอโมบายจำกัด สมุดบัญชีเงินฝาก กดจุด Enter เลือก รหัส 001 บัญชีกระแสรายวัน เมื่อกด Enter แล้ว โปรแกรมก็จะดึงข้อมูลของบัญชีเงินฝากมาให้ เมื่อเสร็จแล้วกด F10 บันทึก เมื่อเสร็จแล้วกด F10 บันทึกอีกครั้งหนึ่ง โปรแกรมก็จะลงบัญชีอัตโนมัติ 2160 iMobile เจ้าหนี้การค้า เดบิต 75,300 บาท เช็คจ่ายรอนำเงินเข้าบัญชี เครดิต 75,300 บาท จำนวนเดบิตและเครดิตเท่ากับ 75,300 บาท กด F10 บันทึก อันนี้เราจะไม่พิมพ์ กด No โปรแกรมก็จะให้บันทึกใบเสร็จรับเงินใบต่อไป อันนี้เราจะไม่บันทึกต่อ กด Escape ออก ยกเลิกข้อมูลนี้ กด Yes เราก็จะได้ใบเสร็จรับเงินเลขที่ภายใน 0000001 เลขที่อ้างอิง 2160 กด Escape ออก กด Cancel เสร็จแล้วการบันทึกรายการค้าวันที่ 25 มกราคม